วันนี้ต่อจะพาไปเที่ยวไปดูวิถีชีวิตชุมชน ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้มีกิจกรรมที่แบบว่ายังไม่เคยทำอ่ะทุกคน และขอบอกเลยว่าวันนี้เรามาเที่ยวกับกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการพัฒนาเส้นทางชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ภายใต้แนวคิดอินท้องถิ่น In Nawatwithi ชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ชุมชนเกษมอำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งพื้นที่นี้ก็จะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ข้าวดีที่สุดในประเทศของเราถ้างั้นวันนี้ต่อจะพาทุกคนมากินข้าวที่ดีที่สุดในชุมชนเกษมเลยครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำข้าวกล้องงอก ว่าแม่ๆเขามีวิธีการทำยังไงบ้าง คือต้องบอกเลยว่าต่อไม่รู้จักข้าวกล้องงอกเลยเพราะเห็นกิจกรรมนี้แล้วแบบว่าตื่นเต้นมาก จากข้าวธรรมดาก็สามารถต่อยอด เพิ่มคุณค่าให้กับข้าว เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนครับทุกคน คุณแม่บอกว่าให้เอาข้าวกล้องมาล้างก่อน จากนั้นตักตัวลอยๆทิ้งเลย เพราะว่าเป็นข้าวที่เสียแล้ว จากนั้นก็นำไปนึ่งแล้วก็เทตากลมได้เลย เผื่อใครงงเหมือนต่อว่าข้าวกล้องงอกคืออะไร วิธีทั้งหมดที่ทุกคนเห็น เวลาเอาไปตากมันจะมีข้าวงอกออกมา เขาก็เลยเรียกว่าข้าวกล้องงอก โอเคบอ โอเคบอ เข้าใจดอ ยอมใจตากเสร็จแล้ว คุณแม่ก็เอามาคัดเม็ดเสียทิ้งอีก อุ๊ยลืมเล่าให้ฟังครับทุกคน ว่าความเป็นมาของข้าวกล้องงอกของชุมชนเกษตรเป็นมายังไง เนื่องจากที่นี่ก็จะมีการปลูกข้าวอินทรีย์เป็นจำนวนมาก ก็เลยได้นำมาแปรรูปเป็นข้าวกล้องงอก เพื่อยกระดับสินค้าและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า คือดีมากเลยอ่ะทุกคน ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ต่ออึ้งมาก แล้วก็ได้แปรรูปข้าวกล้องหอมมะลิผง พร้อมชงดื่มที่ผ่านมาตรฐานรับรอง อร่อยหอมและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ จากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็พามาชมการย้อมผ้าแบบธรรมชาติ เขาจะนำสีมาจากเปลือกต้นไม้ คือการนำเปลือกต้นไม้มาต้มแบบนี้เลย เมื่อต้มได้ที่ก็จะนำน้ำมาพักไว้ จากนั้นก็นำผ้าลงไปแช่เลยครับ คือเป็นการย้อมผ้าแบบธรรมชาติจริงๆ ถ้าเกิดไม่ได้มาเที่ยวแบบ OTOP Nawatwithi ก็คงไม่ได้สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนแบบใกล้ชิดขนาดนี้ ถ้าเกิดใครชอบแบบวิถีชีวิตชุมชน แต่ว่าไม่ควรพลาดเลยครับ ที่นี่ก็จะเป็นกลุ่มย้อมผ้าและก็ทอผ้าด้วย คุณแม่ถามต่อว่าจะลองทำไหมลูก มันไม่ยากลูก แต่เห็นคุณแม่ทำแล้วก็คือสับสนมาก โยนไปทางซ้ายโยนไปทางขวาอยู่นั้นแหละ เมื่อการย้อมผ้าของเราเสร็จเรียบร้อย มาชมผลงานแล้วคือบอกเลยว่าสวยมาก และกิจกรรมต่อมาเรามาหาพ่อๆที่กลุ่มจักสานกันครับ วันนี้เราจะได้สานพัดหรือว่าวีบ้านเรานั่นเองครับ ก็ดีคือกันเนาะ สิเอาไปดังไฟ เดี๋ยวขออนุญาตไปเรียนจักสานก่อนเด้อ เมื่อเราได้พัดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปชมสะพานแขวนกาญจนาภิเษก ที่นี่ก็จะเป็นสะพานแขวนไม้ คือเหมาะกับการถ่ายรูปแบบแชะๆ เราก็เดินมาขอพรท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็นำมาผูกสะพาน มีความเชื่อว่าถ้าเกิดเรานำมาผูก ก็จะสมพรดังปรารถนา นอกจากเรื่องเกษตรแล้ว ยังมีเรื่องประวัติศาสตร์ในชุมชน ที่มีที่นี่ พิพิธภัณฑ์เมืองเกษมสีมา เป็นแหล่งรวบรวมโบราณวัตถุสำคัญของชุมชน ในนี้ก็จะมีวัตถุโบราณเยอะมากอะทุกคน คุณพ่อก็จะอธิบายให้เราฟังว่าชิ้นนี้มาจากที่ไหน ประวัติความเป็นมายังไงบ้าง เมื่อคุณแม่พาไปชมทุกอย่างแล้ว เราก็อาสาตำบักหุ่ง ถือว่าเป็นการตอบแทนแล้วกันนะครับ แต่ว่าคุณแม่เหมือนจะไม่ต้องการเท่าไหร่นะ นี่แหละเคล็ดลับความอร่อยของต่อ ขอบอกว่ามันแซ่บได้แม่ คุณแม่ต้องลองชิมรสชาติของหนุ่มนครพนม ดีแล้วโอเคแซ่บ แต่แม่บอกว่ารู้สึกว่ามันขาดเปรี้ยวกับเค็ม เอาตกลงว่ามันแซ่บหรือบ่เนี่ยฮะ เครื่องดื่มขึ้นชื่อที่ชุมชนนี้ นั่นก็คือน้ำมะนาวมิ้นท์นั่นเอง เดี๋ยวคุณแม่จะลงมือทำ น้ำมะนาวมิ้นท์คือรสชาติเขาแบบว่าหอมๆ เปรี้ยวๆ กินเข้าไปมีแฮงเลยจ้า เซตอาหารที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟเป็นแบบขันโตก ชื่อเมนูอาหารแต่ละอย่าง ทำเอาพวกเรางงเลย เมนูแรกก็คือทรงนางคอยอ้าย เมนูนี้ก็คือต้มฟัก เอาทำไมไม่จืดเหมือนที่อื่นล่ะครับ เมนูนี้ก็คือปลาทอดกับส้มผัก และนี่ก็คือตำลงทุ่งที่เราตำเอง เมนูไฮไลท์แล้วนะทุกคน นอนคอยอ้ายซูนกี นอนท่าอหลีดอดีหาดอ ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารชุมชนท่องเที่ยว OTOP Nawatwithi ได้ที่ YouTube Nawatwithi และ Facebook OTOP Nawatwithi ครับ